แฉ USAID ทุ่ม ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐให้ทุนสื่อ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นักข่าว หกพันสองร้อย รายทั่วโลก วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร มือวางอันดับหนึ่งของการแฉ ต้องยกให้วิกิลีก ล่าสุดออกมาขยี้ซ้ำ USAID หน่วยงานเช้าโชว์ของสหรัฐ ว่าโอนเงินเกือบครึ่งพันล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับ Internews Network หรือชื่อย่อว่า ไอ เอ็น เป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งในการดำเนินงานด้านสื่อ ครอบงำสื่อทั่วโลก ในปี สองพันยี่สิบสาม เพียงปีเดียว ไอ เอ็น ร่วมมือกับสื่อต่างๆกว่า สี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด แห่ง ผลิตรายการออกอากาศ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ชั่วโมง เข้าถึงผู้ชมกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านคนทั่วโลก ฝึกอบรมนักข่าวกว่า เก้าพัน คน ดำเนินการในกว่า สามสิบ ประเทศเลย มีสำนักงานสำคัญในสหรัฐ ลอนดอน ปารีส มีสำนักงานใหญ่ประจำภูมิภาคในเคียฟ เมืองหลวงของยูเครนนะคะ กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของเรา และไนโรบีที่แอฟริกา แต่เรื่องราวมันยังมีอีกมากนะคะ Internews ก่อตั้งขึ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หรือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นั่นแหละค่ะ อ้างว่าจะสามารถช่วยให้สื่อต่างๆ บรรลุความยั่งยืนทางการเงิน ส่งเสริมข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นภารกิจที่ดำเนินการควบคู่ไปกับเงินทุนจำนวนมากจากรัฐบาลสหรัฐ เห็นไหมคะ ช่วยหรือเกี่ยวข้องโดยตรงเลย ภายในปี สองพันยี่สิบสาม หรือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ องค์กรได้ร่วมมือกับสื่อต่างๆเกือบ สี่พันสามร้อย แห่ง ปีเดียวเอง ฝึกอบรมนักข่าวหลายพันคน สนับสนุนความริเริ่มในการเซ็นเซอร์โซเชียลมีเดียในเวลาเดียวกัน USAID รายเดียว ทุ่มเงิน สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐ ให้ Internews นะคะ แม้ว่าองค์กรจะได้รับเงินทุนจาก เอ โอ แอล Time Warner Foundation Bill and Melinda Gates Foundation และผู้บริจาคเอกชนรายอื่นๆอีกด้วย เห็นไหมคะ บิลเกต จับมือกับ USAID คุมสื่อนะคะ เงินช่วยเหลือพวกนี้รวมถึงเงิน สิบจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐจาก USAID สนับสนุนการสื่อสารมวลชนที่มีความรับผิดชอบ และมีคุณภาพสูง ก็ใช้คำนี้ล่ะค่ะ เท่ทีเดียว ในไลบีเรีย และเงิน สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ สำหรับสื่อส่งเสริมประชาธิปไตยในมอลโดวา อันนี้คนที่แชร์เรื่องนี้คือ data republican dot com ก็คือพรรค Republican เองนั่นแหละ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐจัดสรรเงิน หนึ่งจุดสี่แปด ล้านดอลลาร์ เพื่อจัดตั้งบริการข้อมูลที่ปลอดภัยเข้าถึงได้และช่วยชีวิต ก็จัดตั้งที่ประเทศซูดานใต้ค่ะ ทุกวันนี้ซูดานยังยุ่งเหยิงอยู่เลย เงินช่วยเหลือจาก USAID อีก สิบเก้าจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐมอบให้กับ Internews เพื่ออะไร เพื่อวางตำแหน่งสังคมจอร์แดน ให้สามารถสนับสนุนผลประโยชน์ที่ขับเคลื่อนโดยพลเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชื่อโปรเจกต์นี่สวยจริงๆนะคะ นั่นก็คือไปวางตำแหน่งแทรกที่จอร์แดนนั่นเอง นอกจากนี้ ซี อี โอ ของ Internews เอง คนสำคัญเลยนะคะ ยีน บัวเกิล และบุคคลสำคัญอื่นๆ ซึ่งเป็นผู้บริหารของ Internews ลบประวัติพวกเขาออกจากเว็บไซต์องค์กรเมื่อเร็วๆนี้ด้วย เมื่อรู้ว่าทีมทรัมป์กำลังล้างบาง USAID วิกิลีกสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวนี้ และได้ให้ความช่วยเหลือโดยมอบสำเนาที่เก็บถาวรไว้ให้กับผู้สนใจสอบถาม ประเทศไทยของเราก็เป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่เครือ Internews ซะด้วย สมกับฐานะจุดยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกซะจริง แต่เป็นที่น่าเสียใจว่าคนสื่อรับเงินจากองค์กรทำลายล้างบ้านเมืองตัวเอง กลยุทธ์ล้างสมองหรือ mindset ของสหรัฐดำเนินมาแล้วอย่างยาวนาน โดยใช้เครือข่ายควบคุมสื่อ ควบคุมคนสื่อ ก่อสงครามข่าวสารกับปรปักษ์ บิดเบือนข้อเท็จจริงให้เป็นไปอย่างที่ฝ่ายตัวเองต้องการ งานล้างบ้านของทรัมป์เรื่องนี้จึงมีประโยชน์ ล้าง USAID มันกระทบถึงสื่อทั้งหลายที่รับเงินจากเครือข่ายของ USAID โดยตรง ถือว่าทำดี และหวังว่าทรัมป์กับทีมจะไม่สานต่องานแบบเดียวกันในการแทรกแซงแล้วเสี้ยมประเทศเป้าหมาย เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ครอบโลกเบ็ดเสร็จอีกต่อไป